เอาแล้วก็สวัสดีชาวสวีดาทุกคนเลยนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gatoon Gato ff นะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะไปเล่นในโหมด rank นะทุกคนก็จะเป็น rank แดงนะทุกคนช่วงนี้เป็นต้นซีซั่นปะใช่ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงต้นๆกำลังจะไปกลางซีซั่นแล้วทุกคน ใช่เพราะว่ามันรีวันที่เปิดให้เล่นวันที่หนึ่งมกรา ตอนนี้วันที่สิบแปดก็ยังต้นๆอยู่นะทุกคนโอเค ก็คือดันแบบทีมเนี่ยแหละทุกคนมันก็จะง่ายยากง่ายยากง่ายยากสลับกันไป แล้วก็เดี๋ยวเกม Free Fire จะอัปเดตวันพฤหัส ใช่ Free Fire จะอัปเดตวันพฤหัสนะทุกคน ตั้งแต่เวลาเก้าโมง เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า เก้าโมงเช้าหรือสิบโมงเช้านั่นแหละทุกคนแล้วก็น่าจะถึง หกโมงถึงสามทุ่มนะทุกคนเวลาไม่ ไม่น่าเกินนี้ตั้งแต่หกโมงถึงสามทุ่ม ใช่เวลาไม่น่าเกินนี้นะทุกคน อือฮึ ถ้าเกินนี้ทุกคนก็อาจจะต้องไปรอเล่นพรุ่งนี้เช้านะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะกลับมาตัดคลิปเหมือนเดิมแล้วทุกคน เดี๋ยวจะพิเศษฉลองปีใหม่ก็จะตัดคลิปให้ดีขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้แหละเอฟเฟกต์เต็มแน่ทุกคนเชื่อสิ ใครอยากรู้ว่าใช้แอปอะไรก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็เดี๋ยวมันจะมีเป็นแอปเอิมเป็นคลิปสอนตัดจบคลิปอยู่นะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
นั่นแหละ นะ ทุกคนเดี๋ยวจะติด เอ้าก็ไม่รู้คำหยาบอะไรจะปิดเสียง มันไม่อยากดูทุกคนเลย ไม่อยากจะ คืออะไรไหน มันมัน โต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  skill วันนี้ที่เอามาก็จะมีแม็กซิมคิลลี่ไฮยาโตะแล้วก็เออว่ะ ก็จะมีไอ้นี่แค่ตัวเดียว ใช้เพชรแค่ตัวเดียวว่าเอเอเพราะว่า ตัวนี้ไฮยาโตะเนี่ยขาดไม่ได้ทุกคน ขาดก็คือแบบแบบต้องออกเกมเล่นนะ ไฮยาโตะเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ภายในใจเลยนะคุณ เพราะว่าเป็นตัวละครจำเป็นมากๆแต่ไม่ถึงกับออกเกมนะไม่ถึงกับขนาดนั้น ดูบนฟ้าสิ ไม่น่ามีแล้วหรอก ก็เงยดูฟ้าสักขนาด ไม่ชอบวันเนี้ย เรามาดูข้างหลัง ตั้งแต่โคโนโดน nerf เอหรอกก็แบบมาแรงทั้งเซิร์ฟเลยนะคุณ แต่นักแข่งก็ยังใช้เอิมโคโนอยู่ โคโนเราก็จะใช้สำหรับเวลาโดด rank solo นะทุกคน ใช่ โคโน่นี่เป็นตัวละครสำคัญเวลาโดด rank solo เลย โคโน่นี่ต้องใช้เลยได้คนเวลาโดด rank solo ก็คือขาดโคโน่ไม่ได้นะทุกคน โดด rank solo ต้องมีโคโน่ แต่ถ้าไม่มีโคโน่ใช้พวกไฮยาโตะหรือไม่งั้นก็ พวก skill แบบหงอคงอะไรแบบนี้นะทุกคน หงอคงมันตัวละครฟรีอย่างไรก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้ว แต่เราไม่มี เราไม่เคยเป็นฟรีแล้วเราเป็นที่นี่มาทุกคนเขาเรียกว่าอะไร ก็ไฮยาโตะนั่นแหละ เพื่อนยิง เพื่อนยิงอะไรล่ะเพื่อน ทุกคนก็ลองสังเกตแล้วกัน ทุกคนก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆว่ามันจะเป็นคลิปแบบว่าไม่มีเสียง ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรเลย และให้ทุกคนลองมาเทียบกับคลิปนี้ คลิปที่มันมีเสียง มีเอฟเฟกต์ มีอะไรนะทุกคนว่ามันสนุกกว่าจริงๆไหมทุกคน ใช่ มันสนุกกว่าอยู่แล้ว TikTok สำหรับใครที่อยากไปดู TikTok TikTok นะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนั่นแหละ ก็คือมาลง YouTube มากกว่าก็เหมือนช่องอื่นนั่นแหละทุกคน ซึ่ง TikTok ก็เป็น อีกทางหนึ่งในการลงคงลงคลิปนะทุกคน ตามนั้น อันนี้ตอนนี้ใส่หูฟังด้วย นานๆทีจะใส่หูฟังเล่น ตอนนี้เล่นไอ้นี่ดีกว่า ถ้าเจอ เอ็ม พี สี่สิบเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ถ้าไม่เจอเล่นทอมสัน เกมเนี้ยมีแพลนแล้วว่าจะเล่น ซี โฟร์ ไปอัพก่อน ไม่มีเหรียญให้อัพอัพไง ไม่ใช่แล้ว หาเหรียญก่อนทุกคน แต่เหรียญมันจะมีเลยเพื่อนไปนู่นแล้วทุกคน โอ้ครัวตาตัววิ่งไปกับเดอะแฟลชทุกคน คุย เอ็ม พี เออทุกคนแผ่นหน้าพวก เอ็ม พี สี่สิบ อะไรแบบนี้ พวกลูกซองโดน nerf นะ ยิงเข้าหัวจากระยะไกลทุกคนก็จะลบ damage ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็ ลดระยะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละทุกคนจำไม่ได้
เจ๊เราดูมือเจ๊
เจ๊เจ๊คลิปอยู่ นั่นแหละทุกคนก็น่าจะเป็นประมาณ เอ้าเพื่อนล้มนี่ก็ what the ทุกคน เพื่อนล้มทุกคนไปช่วยดีไหม เราต้องดูด้วยว่าเขา โดนยิงจากข้างบนเหรอ โอเค รู้ละ ดูแบบ คนมันต้องวิ่งมาสิ อันนี้อันนี้คือกลัวจริงๆนะทุกคน น่ะ ตายแล้วทุกคน ตาย ตายทุกคนเพนก่อนเลย ตอนนี้อย่าเพิ่งเพน ขึ้น safe ไปก่อนก็ดี ถ้าเขาหลุด ถ้าเพื่อนเขาหลุดก็ เหมือนเขาเหมือนเหมือน เบอร์สามที่ลงเหมือนเขาจะไปชุบเพื่อนนะทุกคน เฮ้ยไม่ไม่มีคนตายเลย อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนจะไปชุบเพื่อนปะ ไม่แน่ใจ พอดูดาววงยังไม่กินไม่กล้าไปเลย เรามาดูนี่แหละคาตูก่อน มีเหรียญอยู่แค่ร้อยเหรียญทุกคนคิดดูว่าจะให้ชุบยังไง เหมือนเพื่อนเปิดไมค์แล้ว <laughs> ก็ต้องเข้าใจแหละเนาะ ใช่ เฮ้ย โอ้ยฟันทำไมแล้ว ตอนนี้เล่นไอ้นี่ดีกว่า วี เอส หมอกทุกคน โอเคทุกคนเปลี่ยนแผนนะ ไม่เล่นแล้วทุกคนปืนนั้นอะ ใช่เรางอนแล้ว ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้งอน อีกอีกเพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหนทุกคน เขาอยู่หมู่บ้านริมน้ำนั่นแหละ เราไปดีดเขาก่อน เราไปดีดดีกว่านะไม่เคยไม่ได้ดี ใช่ค่ะ ใช่ทุกคนมันตกไปตรงนี้ ทุกคนแต่โชคดีอยู่มาตกตรงนี้ เฮ้ยทุกคนได้คาตานะได้เหรียญด้วยสองร้อยเหรียญ เฮ้ยสองร้อยเหรียญชุบได้ทุกคนคนนึงจะไปชุบตรงนู้นดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่า ได้เหรียญแล้วได้เหรียญละ กดเอล็อกไปเลย นี่ชุบไปชุบตรงนี้โอเค ไป let's go โรสเกต ทีนี้เสียงเบาหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดตำแหน่งไมค์ใหม่ ใช่ต้องจัดตำแหน่งไมค์ใหม่ ใช้ไมค์หูฟังนั่นแหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนปุ่มอยู่ตรงนี้ ปุ่มอยู่ข้างล่างของคลิปส่วนกดไลค์ก็อยู่ข้างๆกับ กด subscribe เลยนะทุกคน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปตู้ชุบก่อน ไปชุบเพื่อนกัน ตอนนี้ต้องเล่น safe จริงทุกคนคนเดี๋ยวชุบเอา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 สมาชิกทีมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะทุกคนเราต้องรักษาสมาสมาชิกทีมให้ได้ถึงท้ายเกมนะทุกคน และถ้าสมมติว่าเราสาเราไม่สามารถปกป้อง สมาชิกทีมได้ถึงท้ายเกมนะคะทุกคนนี่แหละค่ะก็จะเป็นงานระบาดทุกคนมันบั๊กอีกแล้วว่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันมันถืออย่างเงี้ย ช่างมันไปเถอะมันบั๊กทุกครั้งเลย ใช่ใช่ใช่ใครบั๊กถือกับด้านบ้างทุกคน อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามัน ว่ามันเป็นว่ามันเป็นที่เครื่องหรือว่ามันเป็นที่ไหนนะทุกคน ใช่ กระโดดทำการบ้านไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยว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 ไปชุบเพื่อนกันชุบได้แค่คนเดียวอ่ะมีแค่ห้าร้อยเหรียญ ใช่ค่ะทุกคนมีแค่ห้าร้อยเหรียญเอง เดี๋ยวเราไปชุบ เพื่อนกันเลย แล้วชุบเบอร์ไหนก่อนดีใช้ระบบสุ่มดีกว่า แมลงวัน ใช้ระบบสุ่มนะปังปังชุบได้แค่คนเดียวจ้า ชุบได้แค่คนเดียวจ้าอย่าน้อยใจได้จ้า เราชุบได้แค่คนเดียวจ้า ทุกคนเขาจะน้อยใจไหมอะ ขายสี่ร้อยเหรียญเอง ขาดีแค่สี่ร้อยเหรียญเองนะเธอ แป๊บจุดแป๊บ เดี๋ยวเขาจะเคยมาเก็บปืนนะ กองปืนมีหมดจ้าไม่มีเหรียญแค่นั้นแหละจ้า เล่นมาทั้งเกมไม่มียา เล่นมาทั้งเกมไม่มียาทุกคน ไม่ใช่เจอคลิปอยู่ เจไม่ได้ stream สักหน่อย เจไม่ได้ stream หรอกเจไม่ว่าง stream stream นู่นถ้าเจเจตั้งใจที่จะ stream จริงๆเจเจก็ stream นะจ๊ะ stream ใน Booyah นั่นแหละ Booyah นะจ๊ะใน Booyah เป็นของทุกคนพิมพ์ว่า Free Fire ไปแล้วก็ไปดูที่แอปอื่นๆนะทุกคน นั่นแหละค่ะก็จะมีเป็นแอปทุกคนพิมพ์ไปเลยว่า Booyah stream เกม Booyah นะทุกคนนั่นแหละแล้วพอทุกคนโหลดแอปมาให้ทุกคนนะไปสมัครก่อนแล้วก็ พิมพ์ไปเลยค่ะเหมือนชื่อช่องนะ Gatoon Gato ff นะคะทุกคนนั่นแหละ ใช่แล้วก็จะเจอนะคะทุกคน แล้วก็จะเจอนะทุกคน ทุกคนต้องค้นหาให้ถูกด้วยนะ มีผู้ติดตามประมาณสามสิบกว่าคนมั้งทุกคนเพราะว่าเพิ่งมาเริ่ม ไลฟ์เองนะทุกคน ไลฟ์มานานแล้วแหละเอิมสมัครมานานแล้วแต่เพิ่งมาไลฟ์แบบจริงจังก็เมื่อ เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเราก็หยุดไปสักพักหนึ่ง ใช่ไลฟ์ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็พักไปเฮ้ยน่าไลฟ์สุดเดือนธันวาแล้วก็ วันนี้ก็ไลฟ์ไปแค่ประมาณสิบกว่านาทีแล้วก็หยุด stream แล้วทุกคนใช่ มีเวลาไม่เยอะทุกคนธรรมดาเรา โอเคเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันค่ะ วงไม่ใช่สิ่งสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อนร่วมทีมนะทุกคน ไป ตอนนี้เพื่อนนอนร้องไห้แล้วทุกคนไปเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน
เป๋าสำคัญ
สำคัญสิ มีทุกคนก็คือเมื่อกี้น้องกระโดดถามว่ากระเป๋าสำคัญไหมทุกคนมันก็สำคัญนะมันจะได้เก็บกระสุนเพิ่มขึ้นได้ ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่สามสิบกว่าวิ
แต่ตา แต่ตามทุก
ไป
แต่ตาม เอาสมาธิเชื่อเราสำคัญที่สุดเหรอ
ไป ใช่ แล้วก็หนูทำไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ต้องมีคิวอัดคลิปต่อ ใช่ทุกคน คลิปแต่ละคลิปบางคลิปก็เป็นคลิปดองนะคะ คิวอัดคลิปที่พูดกับกาโต้เมื่อกี้นะทุกคนก็จะเป็นคิวที่จะถ่ายคลิปเก็บไว้แล้วก็เป็นคลิปดอง ก็คือก็ก็หลายๆช่องแล้วก็มีคลิปดองลงนะทุกคนซึ่งเวลาตัดจริงๆก็กว่าจะได้ลงก็หลายวันนะทุกคนบางทีก็อาจเที่ยงคืนนะทุกคนเที่ยงคืนกว่าจะได้ลงอีกทีก็ประมาณเที่ยงบ่ายโมงอะไรแบบนี้นะทุกคน ใช่เพราะมันต้องใช้เวลาตัดคลิปนานมากนะ ส่วนสำหรับใครคนไหนที่อยากให้แบบว่าสอนตัดคลิปหรืออยากให้สอนพวกดึงหงดึงหัวก็ให้ทุกคนเมนใต้คลิปมาทุกคนใช่ เหลืออีกเก้าคนเม้นไม่มีใครชุบผมเลยครับสองคนชุบเก่งมากค่ะทุกคน มาถ้าตอนนี้ไม่มองพวกเราก็เหลือประมาณคนละ สิบ สามสิบสองแล้วโอ้ ประมาณยี่สิบแปดคนทุกคนโอ้โห ประมาณยี่สิบเก้าคน ทุกคนเหลือประมาณยี่สิบเก้าคน เหลือยี่สิบแปดคนนะคะ เดี๋ยวก็ เหลือยี่สิบเจ็ดละ เหลือยี่สิบแปดเหมือนเดิมทุกคนโอ้โห เนี่ยเขาฆ่าชุบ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 นะทุกคนใช่ ต้องอดทนแรงเด ตรงนี้นะทุกคนเวลาแบบเราปรับเป็นกราฟิกแบบมาตรฐานมันก็จะไม่เห็นเป็นแรงนะคะทุกคนซึ่งถ้าปรับเป็นระดับนี้คือเราระดับสูงแล้วของอาร์เซนซึ่งโทรศัพท์เรามันปิงนะทุกคน ใช่โทรศัพท์เรามันปิงซึ่ง ก็ต้องทนเล่นแบบนี้ไปก่อน เฮ้ยตอนนี้เหลือยี่สิบสี่คนแล้ว ใครอยากให้ทำคลิปดันแรงก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาคลิปนี้บอกเลยเอฟเฟกต์แบบฮาฮามากๆเดี๋ยวเรามุดใต้บ้านสิทุกคนว่ามันมุดได้ไหม เอ้าทุกคนมันมุดไม่ได้อะ ดึงไม่ได้ด้วย ไม่ใช่แล้ว นึก มันตบหอยกาตายตายตาย
ตื่นตัวเข้าไว้
ใช่ เราอยู่ประมาณชั้นเนินเขาตรงนี้ได้ปะ เหลือมันยี่สิบสามคนโอ้โห เหลือยี่สิบห้าคนนะทุกคนโอ้โห ยี่สิบสี่ เฮ้ย เพื่อนตกใจ ยิงโดนทิ้ง อย่างนี้ก็ขึ้นจุดดีทุกคน ต้องรีบเพจแล้ว
วันนี้จะไปไหนหรอ หนูบอกว่า สามโมงครึ่ง
ได้
ดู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 
มียาอยู่แค่สามกล่องเองแต่ไม่เป็นไรมีเอหรอกอย่างน้อยมีไอวอลก็ก็ดีแล้ว ต้องทิ้ง เอ อาร์ ไปด้วยทิ้ง เอ ดี จี ด้วย เอ จี เราเล่นนะทุกคนดูว่า ตอนนี้วงจบแถวๆนี้แน่นอนทุกคนอย่าหาที่แคมป์ก่อน เนี่ยเนี่ยแคมป์บนบ้านเนี่ยสบาย สบาย แคมป์เนี่ยแคมป์เนี่ยสบายเลย ตอนนี้เกิดการยิงกันขึ้นแล้วทุกคน เพื่อนเราไม่ก็เปิดเหมือนกันนะ อยู่ในวงไม่ต้องเดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ว่าวางแผนผิดไหมเอ้าอยู่อยู่อยู่ ตัวมันก็ขึ้นได้ โอ้โหคนฝั่งนู้นคนสองตัว ยิงไม่โดนเลย ทำอะไรทุกคน เสียชีวิตมีเสียชีวิตด้วย นั่นไงขึ้นหอลีกืออีกแล้ว ตายเพราะขึ้นหอลีกือกันเยอะมาก
หนูต้องเขียนมันเป็นที่ลง
ต้องระวังมากทุกคน ต้องระวังเพราะกำลังเยอะ มีเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราลูดปลาไป มีตัวเล่น พี ซี สิบเอ็ด แต่คลิปนี้มันจะไม่มันถ้าไม่ยิง ยิงให้แล้วนะทุกคน นี่ฝั่งนี้ต้องเข้า นี่ทางด้านหลังนี่ นี่ บ้านเราเดือดมาก เยอะมาก ทุกคนลองลองดู เยอะมากใต้บ้าน โอ้ เขียนบนบ้าน เล่นเซฟจริง ลงไปมันก็โอกาสน้อยมากที่จะรอด โอ้โห สวย เล่นมาเป็นสิบเกม เล่นแบบนี้ ล้มสวย วงบีบแล้ว ตายเรียบร้อย โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน นี่ท้ายเกมมารูดทีเดียวเลย เป็นไงล่ะ ท้ายเกมมารูดทีเดียวแต้มก็ไปเลยทุกคนนี่เป็นไง เป็นไงล่ะเก็บทั้งสี่ตัว ต้นเกมไม่ยิงเลยแถมได้ที่สองด้วยเพราะโดนเข้าหลังโดน โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ บอกแล้วบวกท้ายเกมก็ไม่เสียหาย มาดูกันว่าแรงบวกมา